เอาเร็วเอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่มาเร็วไปไปไปขึ้นมาใหม่เร็วถ่ายให้แม่ดูเร็วไปถ่ายให้แม่ดู
นี่
โอ้รถไฟเหรอลูก นี่เขาจัดเป็นโซนดีกว่า ดีกว่าที่อันนี้เข้ามาหน่อย เร็วนะนี่มาเร็วเร็วขึ้นมาใหม่เร็ว เร็วเร็วโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้วแล้วสไลเดอร์แล้วนี่มาสไลเดอร์แล้วสไลเดอร์แล้วสไลเดอร์ให้แม่ดู เรากำลังขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ ดึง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 เข้าไปแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอ๊ะจะทำอะไร หมุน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  พร้อมยังโอเค let's go โอ้ เย้